ตอนนี้เราก็มาถึงรีสอร์ท ค่ำพอดี คงจะได้นอนที่นี่เอออ่ะ พอตอนเช้านี่ เช้าขึ้นมา ผม พร้อมกับทีมงานก็จะได้เดินทางต่อ ไปดู วัด เอ่อพระพุทธชินราชที่ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ นี่ครับไป เดินทางพร้อมทีมงาน หลายๆคน ไปด้วยกัน นะครับ กว่าจะถึงนั้นก็คงจะ ใช้เวลา ใช้เวลาหน่อย ก็ไปดูที่วิวทิวทัศน์สวยๆชมวิวไปด้วยกันนะครับ เราก็ไป ตั้งหลายที่ ทั้ง ขับเอง บางครั้งก็ถนนก็เป็นคลื่น มันก็อาจจะให้ดูเป็นบึบบับบึบบับไปหน่อยแต่ละ วิ่งก็ไม่เกิน ร้อย ร้อยสิบร้อยยี่ก็ประมาณนี้ ครับ ก็ถนน มันโล่งดีก็ ร้อยสิบร้อยยี่ถ้าถนนมันขรุขระเข้าโค้งหน่อยก็เจ็ดสิบแปดสิบก็ประมาณนี้แหละ อ่านั้น มาถึงแล้วนี่วัด พระพุทธชินราชนะครับ ต้นตำรับพระนเรศวรมหาราช คือ จังหวัดพิษณุโลกนะครับโอ้เป็นเมืองที่น่าเที่ยว เป็นเมืองที่น่าเที่ยวเป็นประวัติศาสตร์ของ ของเมืองไทยเรานะครับ ครับ คนก็ไปเยอะที่ไปกราบไหว้ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระ คู่บ้านคู่เมือง พระพุทธชินราชต้นตำรับของพิษณุโลกนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็น ภาพที่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง พวก พวกโบสถ์พวกอะไรพวกเก่าแก่นั่นแหละครับ นี่นี่มาแล้วนี่นี่ครับ ไปดูกัน เนี่ย โอ้เป็นตา คนสมัยก่อนเขาก็ทำ ทำหิน เอามา ก่อเป็น ฐานเป็นเสาเป็นอะไร มันจะเป็นทาง เข้า เป็นสะพานทางเข้า ให้ พวกที่ นักท่องเที่ยว หลายๆชาติที่มาเที่ยวกันนะครับ คนไทยเราก็ไปเที่ยวกันเยอะ พวกไต้หวันก็มาเยอะ ทีมงานหลานน้อย <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม มาเบิ่งภาพที่เที่ยวสุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะเป็น เนี่ยเป็นก้อนอิฐเป็นอะไรที่เขาทำกันคนสมัยก่อนโอ้ยอมรับเลยครับ ฝีมือของท่านบรรพบุรุษเรานะครับนู่นเนี่ยเนี่ยเสาเสามาดูเสา เนี่ย โอ้ผมก็เงึดคือกันล่ะ เสาความบรรยายอาจจะไม่คล่องตัวเพราะว่า พูดไทยก็ยังไม่แข็งแรงดีพุ่นเสา โอ้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาได้จังได๋ซะนี่เงึดเงึดเงึดคนสมัยเก่าเพิ่นนะครับ เนี่ยนี่ ต่อไปนี้ก็เป็นภาพ ภาพถ่ายจากวัดผาผาซ่อนแก้ว ครับ สวัสดีครับ